งานเนียนๆเลยนะครับตัวนี้ อีกรอบนะครับ โอเคนะครับผม เลื่อยดีไม่มีสะดุดเป็นงานนำเข้านะครับตัวนี้ดูครับ นี่นะครับผมดูครับกิ่งเล็กๆก็ นี่นะครับ ดูตัวนี้เหมือนกันนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับดูครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยนะครับหางหนูนะครับตัวนี้ทำจากเหล็กกล้าอลลอยนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับเบามือนะครับแต่ใช้งานได้จริงนะครับมีขนาดเล็กนะครับผมเป็น ใบเลื่อยตรงนะครับตัวนี้สามารถยืดหยุ่นได้นะครับเขาอบร้อนให้อย่างดีนะครับตัวนี้ดูครับสามารถยืดหยุ่นได้นะครับเรามาดูการใช้งานจริงกันเลยนะครับตัวนี้เป็นกิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับ ดูครับคมนะครับตัวนี้ คมมากนะครับ จับถนัดมือนะครับด้าม นี่เห็นไหมครับขาดเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ ด้ามจับถนัดมือนะครับตัวนี้มี2รุ่นนะครับผมรุ่นแรกนะครับจะเป็นด้ามไม้นะครับ ไม้เนื้อไม้อย่างดีนะครับดูครับตอกหมุดให้2หมุดนะครับส่วนด้ามที่2นะครับผมเป็นด้ามพลาสติกนะครับตัวนี้ ABS นะครับนี่เรามาดูครับกิ่งใหญ่ๆขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อยให้ดูนะครับ นี่นะครับจับเหมาะมือมากนะครับผม เราไม่ต้องพกเลื่อยใหญ่ๆไปนะครับผมเลื่อยเล็กๆขนาดนี้ก็สามารถเลื่อยได้นะครับใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับดูครับ นี่นะครับใช้งานง่ายๆนะครับ นี่สามารถเลื่อยไม้กิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นเลื่อยขนาดเล็กก็ได้นะครับตัวนี้ดูครับผม นี่ออกง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูคมครับ ผมก็ยังใช้งานได้นะครับนี่ โอเคครับผมใช้งานได้เลื่อยสนุกมากเลยนะครับตัวนี้ เบากระทัดรัดนะครับสามารถเก็บพกพาไปได้นะครับทุกที่ทุกแห่งครับในกระเป๋าหรือติดรถไปก็ได้นะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถทักแชททัก inbox ได้นะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ